5ก็กรอกบัตรประชาชนไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่า พอกรอกบัตรประชาชนแล้วก็โอเคได้ว่าซั่นก็บ่รู้ว่ามันได้โดยวิธีใดยังเราก็บ่เข้าใจดอกเนาะนะคะ เขาอาจจะขอเรามาทีหลังก็ได้ว่า คุณอาจจะมีข้อมูลแล้วหมดทุกอย่างเนาะอาจจะขาดแค่เลขบัญชีหรือเขาอาจจะเอาเงินเข้าให้คุณทางพร้อมเพย์ เพราะว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้ที่บัตรประชาชนนะคะ เมื่อเราผูกพร้อมเพย์ที่บัตรประชาชนมันคงจะเอาเข้าทางนั้นได้เนาะนะคะ อาจจะมีสิทธิ์ตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ยังหอมก็ต้องรอนะคะ ก็เลยยังบ่ทันได้ใส่ประแจให้พี่น้องนะคะขออภัยหลายๆเด้อนะคะพี่เฟรมนะคะ แต่ยังหอมก็ ให้เติมกระเบื้องด้วยบ้าน FC ไปแล้วหนึ่งหลังนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ เข้ามา เดี๋ยวยายหอมจะไปดูหลังบ้านอีกทีนึงนะคะถ้าลงไลฟ์แล้วเนาะนะคะ ถ้า นั่นก็จะไปเข้าอีกบ้านหลังใหญ่ให้อีกหนึ่งหลังเนาะนะคะ แต่จะเข้าไปจดถ้าใครยังไม่ได้หลังใหญ่ก็เข้ามาทวงเลยเด้อนะคะ พี่เฟรมแสงตะวันเนาะนะคะ B2 นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ แล้วก็พี่น้องพลังเงียบข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็ได้20กว่านาทีแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวหอมก็จะตั้งไว้ก่อนเนาะนะคะ เอาให้ ครบจะครึ่งชั่วโมงเนาะพี่หนึ่งก็ไปเฮ็ดงานได้เลยนะคะ คุณสองเล่บ่าวไทยบ้านบอกว่าสู้ๆครับ คุณสองเล่เป็นยังไง โอเคหรือยังไงหอมยัง ไม่ชัดเจนนะคะ ข้อมูลเขาบอกว่าได้รับแล้วนะคะ เราได้รับข้อมูลของคุณแล้ว แต่เรายังไม่ได้กรอกข้อสุดท้ายที่บอกว่า ภูมิประเทศ แต่ว่าเราเคยกรอกไปครั้งหนึ่งแล้วแหละว่าสิงคโปร์นะคะ เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เราก็กรอกไปว่าสิงคโปร์ไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ เพียงแค่รอการยืนยันรอบที่2นะคะ แต่เขาไม่เปิดช่องให้เรากรอก เพราะว่าเราส่งบัตรประชาชนผ่านไปแล้วนะคะ คุณสอนเลยบอกว่าข้าวหอมสวัสดีครับ คุณกัญญาสวัสดีครับ คุณหนึ่งกัญญานะคะ คุณหนึ่งอาจจะออกแล้วหรือเปล่าเนาะนะคะ เพราะว่ามันนานแล้วเนาะ20 กว่านาทีแล้วนะคะยังหอมก็ตั้งเอาลมเอาพี่น้องมาช่วยดูเป็นกำลังใจให้นั่นแหละเอาวิวบอกง่ายๆว่าเอาวิวนะคะ ขอบคุณมากมากนะคะ ผมก็รอเหมือนกันครับ รอพินรอไม่ได้ว่าแต่เรากรอกยังไม่ครบ <laughs> คุณสองเล่ยังหอมกรอบยังไม่ครบนะคะ แต่ ในการกรอกยังไม่ครบนั้นเขาบอกเราว่าเขาได้รับข้อมูลของเรา เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่รู้จะไปแก้ตรงไหน เดี๋ยวมันจะกลายเป็น คล้ายๆว่าตรวจสอบว่าคุณใช้ช่องจริงมาไหมคุณหลอกลวงไหมอะไรไหมก็เลยปล่อยเลยตามเลยเนาะนะคะ ก็รอไปอีก3อาทิตย์เนาะนะคะ ถ้า3อาทิตย์ข้างหน้าไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ22วันผ่านไปวันที่23ยังหอมถึงจะเริ่มขอใหม่นะคะ วันที่22 23ผ่านไปเนาะจริงๆ3อาทิตย์ก็คือ21วันเนาะวันที่22เราก็จะรอต่ออีกเนาะแต่วันที่23ยังหอมก็จะ กรอกใหม่นะคะ คุณครูว่าอะไรเนาะนะคะ ยายหอมก็จะกรอกใหม่เนาะนะคะ เพราะว่า มัน ยังไม่แน่นอนนะคะ รอบแรกก็อาจจะบ่ผ่านเนาะนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ส่งเมลมาบอก ใช่ๆ เดี๋ยวเขาก็ส่งเมลมาเนาะ รอเนาะนะคะ คุณสองเล่เราก็รอกันไปเนาะนะคะ บางคนขอ3รอบบ่ผ่าน บาดนี้แม่โชมนั่นบอกว่าให้มันลบประแจออก จังขอพินใหม่ อันนี้ยายหอมบ่ได้ลบประแจเด้แต่ว่ายายหอมขอไปเลยเนาะ ถ้ารอบนี้มันไม่ผ่านยายหอมค่อยๆจะมาล้างประแจนะคะ จะค่อยๆไล่ล้างประแจออกทีละบ้านเนาะ แต่หลังๆมายายหอมก็ไม่ค่อยได้ให้ประแจใคร เพราะว่าช่างโจล้างให้แล้วนะคะ ช่างโจล้างให้แล้ว1รอบแล้วเนาะนะคะ เพราะว่า มันมีตัวหนังสือขาวๆมาเนาะนะคะ มันก็คงจะโดนล้างไปแล้วแหละก็ขอแรงว่าล้างให้พี่หน่อยนะ พี่ล้างไม่เป็นนั่นแหละเนาะนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดให้ครบเบิดทุกอย่าง เหลือแต่ขั้นตอนขอพินเฮาก็คิดว่าลูกเฮาเฮ็ดได้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เพิ่นบอกว่า ทีนี้ช่างโจเขาก็เลยวิดีโอคอลมาให้ดูว่าวิธีทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วปรากฏว่าวันนั้นน่ะ เน็ตมันหมุนช้าเราอัปโหลดช้าแล้วเรารีบไปงานขาวดำนะคะ งานขาวดำแล้วเราไม่ได้รอดูว่า เน็ตมันหมุนได้ไหมปรากฏว่ามันผ่านเนาะนะคะ เน็ตบัตรประชาชนหลังมันผ่านดีตึ้งขึ้นสำเร็จเลย แต่ว่าข้างหน้ามันยังหมุนอยู่ แล้วสักพักหนึ่งมันก็สำเร็จเนาะแต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายที่เขาให้เรากรอกต่อก็คือ จะลงภูมิประเทศอะไรนะแต่ว่าเราก็เคยกรอกแล้วแหละว่าเราอยู่ประเทศไทย ที่อันนี้ก็คือสิงคโปร์ใช่ไหมนะคะ ทีนี้ก็จะรอขั้นตอนสุดท้ายก็จะรอแล้วก็รอกรอกภาษีเนาะนะคะ ให้พินผ่านก่อนผ่านพินก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะกรอกภาษีนะคะ แต่พินยังไม่ได้มั่นใจเลย <laughs> ขนาดพินยังไม่ได้รับเนาะแต่ว่าช่างโจก็บอกว่าผมก็ได้รับพินแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้กรอกภาษีเลย ยังไม่มีเวลาหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะนะคะเขาก็ยังไม่มีเวลาจะกรอกเนาะแต่เราก็ขอบคุณมากมายเนาะนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อยู่หลังบ้านตลอดเนาะนะคะ แล้วก็ทุกท่านนั่นแหละเนาะนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ อีกจัก3นาทีหอมก็จะปิดไหลลงเนาะนะคะ เอาที่30นาทีนะคะขอบ